อีกหนึ่งโรคที่ไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้วนะคะ เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบ ปรากฏว่ากรมการแพทย์ค่ะพบนะคะว่าผู้สูงอายุไทยเนี่ยป่วยด้วยโรคสมองเสื่อมแสนคนต่อปี ข้อมูลล่าสุดนะคะมีผู้ป่วยทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยกว่า 700,000 คนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะควรหมั่นที่จะบริหารสมอง แล้วก็สังเกตความผิดปกตินะคะ แล้วก็หากพบการสูญเสียความจำเนี่ยให้รีบไปปรึกษาแพทย์ค่ะ อธิบดีกรมการแพทย์นะคะได้เปิดเผยว่าสถิติของผู้สูงอายุป่วยด้วยโรคภาวะสมองเสื่อมในปี 2565 มีผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมอยู่ที่ 770,000 คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ 6 นะคะของจำนวนผู้สูงอายุรวมทั้งประเทศ โดยสถิติเนี่ยมีจำนวนสูงขึ้นในทุกๆปี เฉลี่ยปีละประมาณ 100,000 คนด้วยกัน ภาวะสมองเสื่อมนะคะเป็นภาวะที่พบบ่อยในผู้ป่วยที่มีผู้อายุมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มมากขึ้นตามจำนวนของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปีด้วย ผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างมากทั้งด้านร่างกายจิตใจ แล้วก็การดำเนินชีวิตของผู้ป่วย โดยเฉพาะผลกระทบต่อภาระของคนที่จะต้องมาดูแลผู้ป่วยที่มีอาการสมองเสื่อมของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะหมั่นบริหารสมองค่ะสังเกตความผิดปกตินะคะหากพบการสูญเสียความทรงจำการรับรู้ความเข้าใจให้รีบมาพบคุณหมอโดยเร็วนะคะสามารถชะลอโรคได้ค่ะหากพบในระยะแรกกระทรวงสาธารณสุขค่ะโดยกรมการแพทย์นะคะได้มีการพัฒนารูปแบบการบริการการดูแลและรักษาด้านสภาวะสมองเสื่อมรวมถึงโรคต่างๆโดยเน้นการขับเคลื่อนในเชิงบริหารจัดการทั้งระดับจังหวัดและอำเภอตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุสำหรับผู้รับผิดชอบงานด้านสุขภาพผู้สูงอายุในสถานพยาบาลทุกระดับอันเป็นกลไกการบูรณาการที่ครบถ้วนทั้งระดับนโยบายและระดับพื้นที่อย่างไร้รอยต่อค่ะ